ครับสวัสดีครับเจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะมาลองตัวนี้นะครับชื่อว่าเทร้อง เทร้องตัวนี้ก็คือจะเป็นเท2แทง5ลูกค้าเข้าใจไหมครับถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังสำหรับคนที่เคยเล่นอยู่แล้วน่าจะรู้นะครับ ตัวนี้ถูกมากนะครับ590แต่ผลงานของมันดูครับการทำงานของเทร้องนะครับเดี๋ยวผมให้ลูกค้าดูก่อน ตัวนี้ตั้งหน้า4นะครับ มีอะไรครับไม่มีครับ แต่เราลองเท2ลงครับ นะครับเท2เอา5ขึ้นครับ นี่นะเท2 5ขึ้นปุ๊บ ลูกค้าได้ยินเสียงอะไรไหม นี่นะครับแล้วลองหน้าอื่นขึ้น เดี๋ยวผมปล่อยลูกแรกก่อน มีเสียงอะไรไหมนะครับไม่มีนะครับ เม็ด2ครับ ไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปเม็ด3ครับ นี่นะพอหน้านี้จะไม่ได้ยินเสียงแต่พอหน้านี้ นี่นะครับมันจะเป็นเสียงกรีดจานครับ จะต้องคนฟังเป็นนะครับถึงว่าฟังไม่เป็นหัดฟังแป๊บเดียวก็รู้ครับอยู่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย3เม็ดชัดเจน แต่ถ้าเป็นหน้าอื่นนะครับ ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยครับ พอเสร็จปุ๊บ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรนะครับแต่พอเป็นหน้านี้ปุ๊บ ลูกค้าฟังเสียงครับ พอเราลินเราจะได้ยินเสียงนี่นะไม่ได้ยินเสียงอะไรนะแต่พอแบบนี้ เสียงกรีดจานเห็นไหมครับ โอเคก็ตัวนี้ชื่อว่าเทร้องนะครับเทร้อง ตัวนี้จะมีทุกเทนะครับ มีทุกแทงด้วย จะมีแทงเทเอี่ยวแทง6เท2แทง5เท3แทง4อย่างเงี้ยนะครับ มีทุกแทงลูกค้าสั่งเลือกเข้ามาได้เลยตัวนี้590มีบริการปลายทางนะโอเคเดี๋ยวผมให้ดูลูกใกล้ๆนะ นี่นะครับ ปกตินะครับไม่มีอะไรครับหน้าเอี่ยวหน้า2 3 4 5แล้วก็6นี่นะ นี่นะครับหน้า2หน้า5นี่นะโอเค อันนี้เดี๋ยวจัดส่งให้ลูกค้านะครับถ้าลูกค้าท่านอื่นสนใจทำไงครับ 098-984-1961 ID ไลน์ ครับ @jht8808g ใส่แอดด้วยนะครับเจริญทรัพย์มหาเฮงมีทั้งโอนเงินและปลายทางนะครับสวัสดีครับ